สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าออนะคะป้าออค่ะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะค่ะ วันนี้ป้าออก็ทำงานเขาเรียกว่าทำงานสวนนะคะ ก็ได้เจอต้นไม้ที่บ้านป้าออนั่นแหละค่ะ ซึ่งเห็นว่ามันมีประโยชน์ แต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันมีประโยชน์มากมายถึงขนาดนี้นะคะ ด้วยการศึกษาค้นคว้านะคะ ในรายละเอียด เราก็รู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ 2-3 ข้อนะคะ แต่พออ่านแล้วศึกษาแล้วโอ้ มันมีประโยชน์เยอะเลยนะคะ นั่นคือใบเตยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าประโยชน์ของใบเตยมันมีมากมายแล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวป้าออก็จะเอามาแชร์ให้นะคะค่ะ เรามาดูกันเลย <laughs> ป้าออนะคะ ที่บ้านป้าออเนี่ยมีใบเตยด้วยนะคะ แล้วทีนี้เมื่อวานป้าออก็ทำกล้วยสมุนไพรนั่นไม่เชิงสมุนไพรนะคะเรียกว่ากล้วยธัญพืชที่มันดำดำนะคะ แต่มันอร่อยนะคะ ก็เกิดว่านะคะ ในเมื่อเรามีใบเตยอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยนะคะ เราก็น่าจะรู้ว่าใบเตยนอกจากมัน ทำใส่น้ำมันทอดแล้วให้มันมี ความหอมของอาหารแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างป้าออก็ไปค้นคว้าค่ะ เมื่อไปค้นคว้าแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะป้าออจะบอกถึงประโยชน์ของใบเตยเป็นข้อๆนะคะ เพื่อที่จะจำให้ได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ ข้อแรกก็คือช่วยในการดับกระหายคลายร้อนเขาว่าอย่างนี้นะคะ ช่วยในการ ดับ กระหายคลายร้อน และก็ดับความอ่อนเพลีย เพียงแต่เราดื่มน้ำใบเตย ตอนเช้าแก้วหนึ่งกลางวันแก้วหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำให้ร่างกายสดชื่นได้นะคะ <laughs> และข้อที่2นะคะสำหรับคนที่มีธาตุไฟ ในร่างกายนะคะ ก็ใบเตยช่วยได้นะคะ สามารถช่วยปรับ ความสมดุลในร่างกายได้นะคะ เพราะว่าธาตุไฟนี้ทำให้ร้อนนะคะ เมื่อเราได้ดื่มใบเตย หรือได้ทานขนมที่ผสมใบเตยนะคะ ก็ช่วยทำให้ร่างกายนั้นสบายและสดชื่นได้ด้วยค่ะ ต่อไป ข้อที่3ค่ะ ค่ะข้อ3นะคะ ช่วยบำรุงหัวใจและก็ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ ค่ะเพราะว่า ถ้าเราได้ทานใบเตยหรือน้ำใบเตยนะคะ ก็จะทำให้ ร่างกายเรากลับมาสู่สภาพปกติ โดยเฉพาะคนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ ค่ะสำหรับข้อที่4นะคะใบเตยช่วยรักษาโรคเบาหวานได้นะคะใบเตยช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ ซึ่งสูตรของการรักษาโรคเบาหวานเกี่ยวกับใบเตยนะคะ มีอยู่ว่าเราใช้ใบเตย32ใบ และก็ใบต้นสักนะคะ9ใบ มาตากแห้ง และก็หั่นสับๆรวมกันก็ต้มเป็นชาดื่มได้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ข้อที่5นะคะ ช่วยรักษาโรคหัดนะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคหัดหรือโรคผิวหนังนะคะ ก็สามารถนำใบเตยมาตำพอหยาบๆแล้วพอกลงบนผิว ก็จะช่วยล้างพิษและเชื้อโรคไวรัสได้ค่ะ
และข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 ใบเตยช่วยบรรเทาโรคข้อและโรครูมาตอยด์
วิธีการนะคะก็นำใบเตยมา3ใบล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็สับให้ละเอียดผสมน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อย คนให้เข้ากันนะคะ ก็แค่นี้ก็สามารถนำมาบรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อได้แล้วค่ะ
ข้อที่ 7 ใบเตยเป็นยาขับปัสสาวะได้ นี้ก็เอามาต้มกับน้ำแล้วก็ดื่มก็ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้ค่ะนี่ค่ะคือความรู้เกี่ยวกับใบเตยนะคะ ที่ป้าอรวบรวมนะคะสำหรับสรรพคุณที่เป็นทางยาหรือเป็นสมุนไพรนะคะ ส่วนนอกจากนั้นนะคะ ใบเตยก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของความงามได้ด้วยนะ
ใบเตยนอกจากมีสรรพคุณทางยาแล้วนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณทางด้านความงามด้วยนะคะป้าออก็เก็บไว้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนชมคลิปอย่างมีความสุขในทุกๆคลิปนะคะ ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย